มาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะพี่น้อง อากาศก็เย็นดี เย็นวันนี้ลมเย็นเย็น ลมเย็นดีอากาศแบบเหมือนกับฝนจะตกเนาะ มืด อากาศมืดดิยังเช้าอยู่ บ้าปะเนี่ย <laughs> บรรยากาศตอนเช้าตอนหกโมงครับพี่น้อง ทุเรียน ออกคักขนาดนี้ฮะ นี่เราก็ต้องแต่งใบปลายนี่แหละออกดอกปลายนี่แหละออกเนาะ นี่ก็เรียกว่าแต่งดอกนะคะตรงนี้เอาออกให้เบิดเลยเนี่ย ให้เหลือไว้แต่สองกระจุกนี้ละพอนี่ เอาไว้หลายต้นมันสิโทรมต้นมันไม่ใหญ่เนาะนี่ กำลังออกดอก ออกที่โคนนำได้พี่น้องเอ้ยนี่ เด็ดออกเบิดเลยแต่กิ่งมันนี่พี่น้อง หลามอุดลูดเดี๋ยวนี้ยังต้องแต่งอยู่กับพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างบนน่ะเต็มเลย ยังมืดดีนะ อยู่ข้างบนนั่นน่ะเต็มเลยดอกมัน รุ่นสองแล้วค่ะนี่ รุ่นแรกก็จะออกลายแล้วนี่รุ่นสอง แม่นยัง ไม่อยากน้ำใส น้ำหวาน ต้นนี้ก็ออกนะคะดอก ออกบ่หลาย ทุเรียน ออกดอกเยอะ สวนมังคุดสวน ทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ ป้าดถือดอก ลำลามเลยพี่น้อง ออกเยอะมาก เดี๋ยวถึงเวลาทำงานเราก็มาแต่งกันนะคะเนาะ ก็มาแต่งดอกทุเรียนนะคะพี่น้อง ตอนนี้ยังเช้าอยู่หกโมงนะคะพี่น้องค่ะ มีมังคุดมีทุเรียนมีลองกอง มีเงาะ มีหมดมีทุกอย่าง โอ้ยมืดแท้เลย ทำไมมืดจัง มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องดู ตีนเขานี่ละ อืม ไม่สามตัวเนี่ยฮะ ไปไหนน้ำใสน้ำหวานเอาไปนี่ เดี๋ยวเราไปหากินข้าวโรงงานกันนะคะพี่น้องคะ ดูผลงานเราจะทำวันนี้ เต็มต้นเลย นะเจอกับสเตคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้นะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่ๆน้องๆ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ ลามดลูดนดพื้นเลย ต้นเตี้ยมากค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะ